ครับ อยู่กับเรานะครับ ช่องแม่กำไร Family นะครับ ครับวันนี้จะพาแม่กำไรไปนะครับ น้องสตางค์ครับ ครับ เราจะพาแม่กำไรไปไหนครับ ไปโคก เดี๋ยวนี้จะขี่ไปเองหรือเปล่าครับ ใช่ครับ ไอาช้างไปกินน้ำยัง ครับไปกินน้ำยัง <laughs> ยังครับยังโอ้ ก็จะพาไปกินน้ำอาบน้ำก่อนนะครับ ถึงค่อยจะพาไปนะครับ ถึงค่อยจะพาคุณแม่ไปนะครับ ครับ
เห็
ครับ
นงานแล้วเมื่อกี้
เห็นหยาแล้วเมื่อกี้
เออ
อ่ะ พร้อมยังครับ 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 จุบถามมาพร้อมแล้วจุบอย่างเดียว ไปเร็วไปเร็วพาคุณแม่กำไรพาคุณแม่กำไรไปกินน้ำกันเร็ว เดินไปเดินไปเอื้อนไป
โอ้มือขึ้น
ไปช้างกินน้ำก่อน ให้ขวัญตัวเล็กเรียกไปนะครับ <laughs> ก็คุณแม่ก็ได้สร้อยเส้นใหญ่เลยนะครับว่าวันนี้จะเอาไป ผูกไว้ที่โคกนะครับ มาดูว่าขวัญตะเล็กจะพาไปได้ไหมครับ เราก็ พาคุณแม่กำไรไปก่อนนะครับเดินไปเดินไป
มา
เดินไป
มา มา
ไปไหนครับนี่เอาจะเอาไปไหนครับ
ไปโคก
ไปโคก ครับ
หาน้ำ
เดี๋ยว ตามไปดูนะครับเดี๋ยวจะให้ควานน้องสตางค์เป็นคน พาขี่ไปนะครับ กับตะขอคู่ใจนะครับ ครับ ไปกันนะครับไปกินน้ำก่อนนะครับ อาจจะมีสันๆบ้างนะครับ เอา มาเร็วเอาน้ำให้ช้างกินก่อนเร็ว รดน้ำก่อนเร็ว
ไป
เอาให้วะเอา ก็ให้น้องสตางค์นะครับ เป็นผู้รดน้ำให้นะครับ อาบน้ำให้คุณแม่ก่อนนะครับ ก่อนจะไป ผูกไว้ที่ป่านะครับ ว่า ตรงนี้มันก็ร้อนนะครับ มันก็ร้อน ต้องไปผูกไว้ที่ป่านะครับ ถึงจะเย็นๆหน่อย เอาไอ้น้ำให้คุณแม่กินยังกินยัง ยกมือไหว้ก่อนยกมือไหว้ดีๆครับคุณแม่ครับ
ขึ้น
ให้ผมขึ้นขี่หน่อยครับ
ให้ผมขึ้นทีนะครับ
ครับเดี๋ยวพ่อกรจะ เอาขึ้นนะครับ เพราะว่าน้องสตางค์ยังไม่มี แรงขึ้นนะครับ ก็พ่อกรเอาขึ้นนะครับ ก็ ไปช่วยน้องสตางค์นะครับขี่มาวะขี่มาขี่มาวะ ไม่รู้ว่าจะขี่คุณแม่กำไรไปได้ไหมครับนะ ดูนะครับ ดู ไปได้ไหมครับอาจจะช่วยน้องสตางค์นะครับ ว่าจะ ขี่คุณแม่กำไรไปได้ไหมครับ ก็ไม่ได้ขี่มานานนะครับ น้องสตางค์ก็ เราต้องฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ฝึกไปเรื่อยๆครับ ไปกันเลยครับ ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะครับ มาเร็วเร็ว มา เดี๋ยวเราไปชมกันต่อที่ป่าเลยนะครับ ดูนะครับคอนตะเล็กของเรานะครับ ก็เรามาใกล้จะถึงป่าแล้วนะครับนี่ ก็ ถ่ายให้ชมเป็นระยะระยะนะครับ ดู เอาใจช่วยน้องสตางค์นะครับนี่ ดูนะครับ มีการบังคับคุณแม่ไปเองเลยนะครับ เราก็ต้องฝึกฝนตั้งแต่เล็กนะครับเพราะว่าให้เขาช่วยเหลือ เราได้นะครับเวลาเราไม่อยู่นะครับก็ ค่อยๆหนีบไว้หนีบไว้หนีบขาไว้หนีบขาไว้ค่อยๆ อ้าว อาลากระบอกน้ำตี คอยบอกแม่กำไรค่อยๆครับ นี่นะครับ อาจจะ
ไป
ดูย้อนแสงนิดหน่อยนะครับเบน โอ้มาเจอของกินนะครับ เขาจะเอาไว้ปลูกนะครับในต้นกล้วยครับ จะเอาไว้ปลูกนะครับนี่คุณแม่เห็นก็ จะเดินใส่เลยนะครับ
ของกายหนึ่ง
เนี่ย ถามน้องสตางค์ก่อนนะครับเป็นยังไงครับ
อากาศดี
อากาศดีโอ้ดูครับน้ำลายไหล ครับ เดี๋ยวต้องเอาออกก่อนนะครับ ครับเราก็ใกล้มาถึงแล้วนะครับนี่ก็ ใกล้มาถึงแล้วนะครับที่ผูกของเรานะครับ ว่าที่เราเคยผูกคุณแม่เมื่อวันก่อนนะครับ ครับ
อะไร
ใกล้ถึงแล้วนะครับนี่ ว่าจะไปผูกเราต้อง
ทางนี้
มองดูก่อนนะครับว่ามีรอยช้างเข้าไปไหมครับนี่ เพราะว่าก็มีช้างอยู่ในบ้านเขาก็เอามา ผูกมาล่ามอยู่เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องดูรอยก่อนนะครับนี่ว่ามีรอยไหมว่ามี รอยช้างคนอื่นได้ผูกก่อนไหม ต้องดูให้ดีๆนะครับดูให้รอบคอบนะครับ ว่า
ฮะ บุ้งใครวะ
ฮะ
บุ้งเห็นบุ้งเร็ว บุ้งหนู
ลองดูนะครับเพราะว่า มีรอยไปไหมเพราะว่าบางทีอาจจะ ผูกถึงกันนะครับ
กิน
ต้องดูดีๆนะครับ
กิน
ครับ
ใส่ไว้ลื่น
ครับถือว่าไม่มีนะครับนี่
ทางนี้
ถือว่าไม่มีนะครับ
เอาไปเร็ว
ครับ
เอา
ว่าจะโชคดีอยู่นะครับดู คอย
ไป อู้เสือใครวะ
ดูนะครับควานตัวเล็กของเรานะครับนะฮะ
ใครวะนั่น นั่งคือใครวะนี่ คือใคร
ดูนะครับควานตัวเล็กครับควานตัวจิ๋วนะครับ ดูนะครับดูควานตัวจิ๋วนะครับ อ่ะจะพาคุณแม่ไปไหนนั่น เอ้า โอ้ย ไม่ไพ่ตีโอ้ยถอยถอยบอกถอยวะบอกถอยวะ
ไป
ถอยขาถอยบอกที
ไปหา
<laughs> ไม่ถอยนะครับ ครับเราก็ได้มาถึงก่อนนะครับต้องแวะก่อนนะครับ ต้องแวะก่อนต้องแวะก่อน ครับต้องแวะเติมพลังก่อนนะครับ
แยมพลังก่อน
เติมพลังก่อนนะครับน้องสตางค์ว่าเติมพลังก่อนเดี๋ยวจะถามน้องสตางค์นะครับเป็นยังไงครับ โอเคไหมครับ โอเค ครับก็โอเคอยู่นะครับน้องสตางค์นะครับ นะครับ อ๋อ ผมบอกไม่ถอยไม่ได้นะครับเพราะว่าดึงไม้ไผ่มาโดนน้องสตางค์นะครับ ครับไหนนะคนโอ้ต้นไม้ก็บังคนเนาะ โอ้เอาออกให้ก่อน ต้นไม้ก็บัง ครับ โอ้น้องสตางค์อนาคตอีกไกลนะครับนี่การเลี้ยงช้างนะครับ เพราะว่าตัวเท่านี้ก็มีความสามารถนะครับขี่คุณแม่กำไรมาได้นะครับ เพราะอนาคตไปยังก็ยังไปอีกไกลนะครับ ดูนะครับสู้ๆไหมครับ สู้ๆครับครับก็สู้ๆนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะพาคุณแม่ไปผูกไว้ที่ป่าเลยนะครับนี่ ไปกันเลยครับ มาเลยมา ดูนะครับความสามารถของเขานะครับเดี๋ยวเขาจะขี่มาให้ดูนะครับ โอ้ดูนะครับน้องสตางค์พาขี่มาเองเลยนะครับเพราะว่า มีความสามารถเลยนะครับมีความสามารถเฉพาะตัวนะครับ ค่อยๆค่อยๆนะ ค่อยๆคุณแม่ค่อยๆเนี่ยต้นไม้ถือ ก็มีความสามารถอย่างสูงเลยนะครับนี่ พาคุณแม่กำไร ขี่มาได้ครับ เดี๋ยวบางคนก็ต้องเรียกมาก่อนนะครับเพราะว่ากวนต้นไม้หนีบขาน้องสตางค์นะครับ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เย้หนูเอาเองเลย
หนูเอาเองเลย
หนูเอาออกเองเลย อยากลง อยากลง
มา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  เดี๋ยวก่อนครับน้องสตางค์ก็ได้ลงแล้วนะครับนี่ ดู
ร้องไห้นะคะว่าแม่กำไรจะถูต้นไม้นะคะลืมว่ามีคนอยู่ข้างบน
ดู เพราะว่าแม่กำไรจะถู ต้นไม้ต้นนี้นะครับเพราะว่า จะโดนขานิดหน่อยนะครับ ครับ ครับดูนะครับนี่คุณแม่กำไรก็ถูอยู่ฝั่งนี้นะครับ
ระทึกนะคะระทึก <laughs> คุณแม่จะถูต้นไม้ลืมนะคะว่าร้านอยู่ข้างบนนะคะโดน
ครับไม่รู้นะครับก็
กำลังจะเอียงเข้าเลยนะคะน้องก็หนีบขานิดหน่อยนะคะเนาะ
รู้ ครับ ครับครับ
น้องตกใจนะคะน้องร้องนะคะก็เลย
ครับ น้องๆนิดหน่อยนะครับ
ให้ลงมาอยู่ข้างล่างนะคะ
ให้ลงมาก่อนนะครับ ครับ ครับนะครับเอานะครับแม่ควานครับกล่าวปิดคลิปหนะครับแม่ควานครับครับครับ
ค่ะเราก็ ขอจบคลิปนะคะไว้เพียงแค่นี้นะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe นะคะให้เราในช่องแม่กำไร Family ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
ครับ
สวัสดีค่ะ
ดู ควานตะเล็กกับขอคู่ใจนะครับ ควานตะเล็กกับตะขอคู่ใจนะครับก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
สนุกนะคะสนุกใหญ่เลย
ครับ